สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตอนเช้าเลย ก็จะมาแนะนำเป็นโลชั่นค่ะ ที่ทาออกไปเจอก่อนเจอแสงแดด คือบางคนอาจจะไม่ชอบที่ผสมรองพื้น อะไรที่หนาๆผสมบีบีหนาๆ วันนี้พี่เฟรมเลยมาแนะนำเป็นโลชั่น2ตัวนี้ค่ะ เป็นหัวเชื้อกลูต้า หัวเชื้อคอลลาเจนนะคะ เรามาดูข้างในกัน ตัวนี้จะเป็นหัวเชื้อคอลลาเจนค่ะ สำหรับคนที่แพ้ง่ายค่ะ ผิวที่ขาดความชุ่มชื้นค่ะ ตัวใช้ตัวนี้ค่ะ คนที่ผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับผิวกายนะคะ ตัวนี้ใช้กับผิวกาย ทาได้ทั้งเช้าและก่อนนอนค่ะ ตัวนี้ ข้างในก็จะเป็นขวดแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ หัวเชื้อกลูต้านะคะ ก็จะสำหรับคนที่ต้องการผิวขาวกระจ่างใสค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มเนียนค่ะ ตัวนี้กลิ่นหอมอ่อนๆ มีส่วนผสมของกลูต้าไทโอน อะบูติน และวิตามินอ ีนะคะ ค่ะ ทั้งสองตัวก็คือช่วยขาวเหมือนกันละค่ะ แต่ว่าก็จะเน้นไปเลยว่าตัวนี้ผิวแห้งค่ะ ลูกค้าผิวแห้ง แล้วก็มีเพิ่มแบบเร่งผิวขาวได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้างในของกลูต้าก็จะเป็นขวดแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เรามาดูเนื้อกันเนาะ ทั้งสองอัน ลูกค้าสามารถใช้ทั้งสองตัวพร้อมกันได้ค่ะ อย่างกับลูกค้าที่ผิวแห้งค่ะ แล้วต้องการทำให้ผิวขาวเร็วด้วย ก็คือใช้ทั้งสองอันผสมกัน เดี๋ยวพี่เฟรมจะ เอาให้ดูเนื้อของ คอลลาเจนก่อนนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลองทาดูให้ดูนะ อันนี้พี่เฟรมยังไม่ได้ทาครีมทาผิวนะคะ นี้ก็จะบางๆ กลิ่นหอมออกคอลลาเจนอ่อนๆค่ะ ไม่กลิ่นแรงนะคะ ก็จะขาวออกมานิดนึงค่ะ จะไม่เท่ากับตัวดีๆ ที่พี่เฟรมเคยรีวิวดีๆชม จะไม่เท่านั้นนะคะ ก็จะบางๆกว่า ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นกูต้า เนื้อจะเป็นนี้ จะดูนะ เกลี่ยง่ายค่ะ เกลี่ยง่ายมาก เกลี่ยง่ายจริง เห็นไหม ตัวนี้สีตัวกูต้าจะออกขาวกว่าคอลลาเจนค่ะ แล้วก็ส่วนมากแล้วจะแนะนำคือ กดมาสองอันเลย กดกูต้า คอลลาเจนผสมเข้าไป อย่างจะทำให้ผิวดูฉ่ำขึ้นค่ะ สำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะ จะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าผิวดูฉ่ำขึ้น ก็คือนี่เอาสองอันมาผสมกัน จริงๆแล้วกดบนแขนเลยก็ได้นะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เกลี่ยง่ายมากค่ะเนี่ยไม่ติดขนนะคะ ไม่ติดขนเลยขนพี่เฟรมก็เยอะนะคะ นี่ไม่ติดขนค่ะเห็นไหม แห้งเร็วค่ะ พี่เฟรมใช้ทั้งสองตัวผสมเข้ากันปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะไม่ถึงกับขาวลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะดูเนียนขึ้นผิวดูสุขภาพดีขึ้นตัวนี้ไม่ได้ใช้จะออกเหลืองเห็นไหม ส่วนตัวนี้ทาแล้วจะดูออกขาวขึ้นค่ะนี่เห็นไหมแล้วก็แห้งเลยค่ะแต่แห้งนี่คือเหมือนกับว่า ผิวนุ่มๆนะคะไม่ได้แห้งแบบ แห้งแห้งแบบแห้งกร้านอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะคือแห้งแบบนุ่มๆกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะเนี่ยใช้ง่ายมากนี่2ตัวง่ายๆอีกทีนึงมันขาวไม่เท่ากันใช่ไหม ก็ทำให้เท่ากันกดลงเลยเปี้ยวแนว ตรงนี้ก็ได้แค่นี้ก็ทั่วแล้วค่ะไม่ต้องแบบกดเยอะมากแต่สามารถทาได้ทั่วร่างกายนะคะ นี่ค่ะ ปุ๊บปุ๊บเห็นไหมแป๊บเดียวจากเหลืองๆกลายเป็นขาวค่ะ เห็นไหม พี่เฟรมจะเป็นคนผิวขาวออกเหลืองค่ะ ก็คือ เวลาใช้ตัวนี้แล้วมันก็จะออกขาว ได้อย่างต้องการนี่เลย เห็นเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะค่ะผิว ดู สบายผิวมากค่ะ รู้สึกว่าทาไปแล้ว กลิ่นหอมอ่อนๆค่ะไม่แรงคืออยู่ได้ทั้งวันไม่ต้องกลัวว่าทาไปแล้ว รู้สึกเหนียวเหนอะหนะไม่เป็นนะคะตัวนี้ทาแล้วรู้สึก นุ่มชุ่มชื่นค่ะแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะหัวเชื้อกลูต้ากับหัวเชื้อคอลลาเจนค่ะราคาไม่แพงค่ะแล้วใช้ได้นานด้วยนะคะสามารถใช้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอนได้เลยมีค่า SPF 50 ด้วยค่ะ SPF 50 PA บวกบวกนี่ เห็นไหม กล่องขวดปริมาณทั้งหมด ปริมาณ เท่าไหร่เนี้ย ปริมาณ หาปริมาณก่อนนะ <laughs> 200 ml ค่ะโอ้เยอะเหมือนกันเนาะ200 ml ใช้แค่นิดเดียวก็ทั่วแล้วค่ะอย่างกับที่ลูกค้าพี่ฟินจะแนะนำว่า อย่างกับน้องๆจะออกไปข้างนอกคืออาบน้ำเสร็จ ก็ใช้ตัวนี้ทาเลยค่ะแล้วก็ค่อยแต่งตัวค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะเลอะเสื้อผ้าไม่เลอะนะคะนี่ขณะพี่เฟรมใส่เสื้อสีดำอันนี้สีดำนะสีดำก็ถู นะคะ นี่ก็คือมันไม่ได้เลอะเป็นคราบออกมาเห็นไหม ก็คืออาจจะมีนิดนึงแต่ว่าไม่ถึงกับเลอะเป็นคราบเป็นแบบวาวตามตัวพอโดนแค่นี้ไม่เป็นถ้าแบบโดนปุ๊บ ไม่เป็นค่ะปึ๊บโดนสีดำไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นค่ะก็คือมั่นใจได้เลยค่ะว่าไม่เป็นคราบค่ะ ผิวขาวขึ้นทันทีที่ใช้แล้วก็นุ่มชุ่มชื่นด้วยนะคะ วันนี้ ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะพี่เจมได้มารีวิวให้แล้วนะน้องคนไหนที่ได้ลองใช้แล้ว มารีวิวให้กันดูบ้างนะคะวันนี้พี่เจมไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย